เปิดอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับงานเกษตรอีสานใต้ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นวันที่ เจ็ด วันนี้เป็นวันแรกคนคึกคักมากนะครับ อันนี้ไปไวไปครั้งแรกเลย ก็จะมีกิจกรรมเยอะมากก็คนคึกคักมาก วันนี้เป็นพิธีเปิดก็จะมีคนเยอะ แล้วก็มีท่านประธานก็เดินชมเยี่ยมบูธต่างๆ มากมายจากหน่วยงานทางราชการ แล้วก็หน่วยงานเอกชน แม้กระทั่งอู้สินค้า ซื้อสินค้าขายนะ เยอะมาก อันนี้เป็นของเกษตรกรที่อยู่ในเขตพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเอามารวมกันขาย อันนี้มีมะขามเยอะแยะมาก แล้วก็มีเรื่องของเอกชนที่มาอาจจะแสดงในส่วนนิทรรศการเกี่ยวข้องกับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรม หรือว่าเรื่องของการพัฒนาการเกษตรก็แล้วแต่ รวมไปถึงของกินของใช้ที่มีทุกจุดเลย แล้วก็เยอะมากๆ งานนี้ต้องอร่อยแล้วก็สนุกแน่ๆเลยนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมากันนะครับ